ล็อกดาวน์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  สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับท่านผู้ชมครับ ขณะนี้เวลา 9:26 น.นะท่านผู้ชมครับ มา อ่ะ ในรูปแบบของพอดแคสต์เหมือนเดิมนะในรูปแบบเสียงนะ ผมพยายามจะไม่ใส่ดนตรีนะ จะไม่ใส่ดนตรีละ ได้ยินเสียงชัดๆกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมครับ เสียงดีๆ เสียงชัดๆกันเลยทีเดียวเนาะ ก็ มาอัปเดตนะ ก็ด้วยสถานการณ์โควิดตอนเนี้ย ก็ทำให้คนออกจากบ้านอะไรไม่ได้อะแต่เกมที่เป็นที่ยอดนิยมที่สุดณตอนนี้นะผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเกมฟุตบอล PES นะสำหรับแฟนบอลไทยนะ PES 2020 ก็มีหลายช่องอะที่พากเกี่ยวกับฟุตบอล PES จำลอง AI มาแล้วก็ให้มันสู้กัน แล้วก็พากเกมอะไรประมาณนั้นเนาะ เอาหน้าตาเสมือนจริง หน้าตาเสมือนจริงเลยทีเดียวอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ ผมก็อยากจะลองมาเล่นเหมือนกันนะ แต่งบประมาณไม่มี <laughs> งบประมาณในการที่จะซื้ออะไรเกม PES ไม่มีฮะท่านผู้ชมครับนะฮะ ก็ข่าวล่าสุดนะท่านผู้ชมครับก็ทางไทยลีกนะ ก็ผุดไอเดียขึ้นมานะครับผมก็เป็น ไอเดียเกี่ยวกับล็อกดาวน์ทัวร์นาเมนต์นะครับให้กับแฟนบอลนะครับตามเชียร์ผ่านเพจของ ไทยลีกนั่นเองนะครับเพจ Facebook ของไทยลีกนั่นเองนะ อันนี้อาจจะมาไลฟ์สดกันนะคุยหลังเกม เดี๋ยวติดตามไลฟ์สดของ เพจไทยลีกดีกว่า ดีได้มีคอนเทนต์ทำอะนะครับผมก็ ทาง เขาเรียกว่าทางเพจนะครับเพจของไทยลีกอ่ะมันเป็น เขาเรียกว่า สื่อหนึ่งสื่อมีเดียหนึ่งของสมาคมที่บริษัทไทยลีกเนี่ยอยู่ทำร่วมกันนะก็ไทยลีกนะครับไทยลีกก็เตรียมจัดทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลจำลองผ่านเกม PES 2020 ให้แฟนบอลชาวไทยติดตามผ่านการถ่ายทอดสดทางเพจนะครับไทยลีกระหว่างช่วงพักเบรกหนีโควิด -19 นะครับเริ่มคิกออฟวันที่ 28 มีนาเฮ้ยพรุ่งนี้นี่ว่าท่านผู้ชม เดี๋ยวมาคุยหลังเกมกันวิเคราะห์หลังเกมกันว่าเป็นอย่างไรนะ <laughs> เอาแม่งเอาสมจริงเลยดีกว่านะสมจริงดีกว่า ก็ จากสถานการณ์นะครับระบาดของไวรัสโควิด -19 นะครับที่แพร่ระบาดในประเทศไทยทำให้การแข่งขันของลีกอาชีพของเรานะก็พัก การแข่งขันชั่วคราวแล้วก็ล่าสุดก็เลื่อนไปเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะครับผมก็อย่ากระนั้นเลยนะไทยลีกเพจ แฟนเพจของไทยลีกก็ได้นะครับเตรียมจัดกิจกรรมให้แฟนบอลได้คลายความคิดถึงในเกมลูกหนังนะครับด้วยการจัดการแข่งขันนะครับจัดแข่งอ๋อไม่ใช่จัดการแข่งขันจัดแข่งไงไทยลีก PES Lockdown นะครับทัวร์นาเมนต์ 2020 หรือว่าที่เขาเรียกสั้นๆว่า PES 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 นะครับผมเพื่อช่วงชิงความเป็นหนึ่งนะครับในโลกเสมือนจริงของเกมลูกหนังระดับสูงสุดของเมืองไทยนั่นเองครับเนี่ยแหละก็มี เนี่ย16 ทีมนะครับบุรีรัมย์บางกอก บีจีปทุมโปลิสเทโรชลบุรีโคราชท่าเรือประจวบระยองราชบุรีสมุทรปราการเมืองทองเชียงรายสุโขทัยสุพรรณบุรีตราด แบงคอกยูไนเต็ดนะท่านผู้ชมครับ ตามนั้นเลยนะครับ ก็สำหรับกติกานะครับก็จะมีการแข่งขันนัดละ10 นาทีนะครับหากมีการเสมอกันจะต้องต่อเวลาพิเศษและหากเสมอกันอีกก็จะมีการดวลจุดโทษนะครับเพื่อหาผู้ชนะนะครับโดยมีการจัดทีมนะครับอ้างอิง จากโตโยต้าไทยลีกนัดล่าสุดนะครับซึ่งในช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับสามารถเปลี่ยนผู้เล่นได้เพิ่มอีก1คนนะครับโดยไทยลีก PES Lockdown Tournament 2020 จะเริ่มการแข่งขันครั้งแรกครับในวันที่ 28 นะครับผม มีนาคมนะเวลา 19:30 น.นั่นเองนะครับผมถ่ายทอดสดผ่านเพจนะครับไทยลีกนั่นเองนะครับผม สำหรับนะครับการแข่งขัน ฟุตบอลไทยลีกนะครับจะเริ่มการแข่งขันตั้ง อีกครั้งหนึ่งนะเลื่อนไปวันที่2ถึง3พฤษภาคมนี่เองนะครับผมแต่ผมเชื่อว่าน่าจะเลื่อนเนี่ยเพราะว่าถ้ายอดผู้ติดเชื้อยังไม่ลดลงนะผมว่าอาจจะมีเพิ่ม มีขยับไปเอียนะซึ่งการประกบคู่นะครับเป็นไปตามกำหนดนะครับเดิมของวันที่18ถึง19 เมษายนขณะเดียวกันนะครับผมฟุตบอลถ้วยภายในประเทศ2รายการอย่าง FA ครับและลีกคัพนะครับยังคงดำเนินการแข่งขันต่อไปเช่นกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวเขาจะเอาอันนี้แหละจำลองแบบว่า ประกบคู่จริงๆอ่ะในไทยลีกอ่ะ คู่ที่จะแข่งวันที่18ถึง19 เมษายนที่เลื่อนเนี่ยเอามาแข่งใน จำลองดีกว่าไม่ติดอะไรไม่ติดไวรัสด้วยอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> ก็ เป็นทัวร์นาเมนต์ล็อกดาวน์นั่นเองนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวก็ติดตามชมนะว่าเดี๋ยวไปดูเพจ Facebook Twitter ของไทยลีกว่าเป็นยังไงนะว่าเฮ้ยเขามีวิธีการจัดหรือว่า live stream อะไรยังไงกันเนาะ อ่ะโอเคครับอันนี้ก็มาอัปเดตกันนะใครที่เหงาเหงาก็เล่น PES เล่นกันไปนะฮะเดี๋ยวว่างๆนะช่วงนี้เน็ตผมแม่งโคตรกากเลยนะเน็ตกากเกินมันก็เลยแบบว่า ทำให้เวลาจะ live stream แข่งกับท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้นะผมก็เลยหงุดหงิดมากเลยเนี่ยผมก็เลยแบบว่าเอ้ย เดี๋ยวรออันนี้ก่อน เน็ตมันเดี๋ยวผม test เน็ตดีๆก่อนเดี๋ยวค่อยแข่งกับท่านผู้ชมแก้เหงากันต่อไปเนาะโอเคครับลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวกันเรื่อง PES นะ PES 2020 นะครับก็ไปดูถ่ายทอดสดทาง ไทยลีกนะครับเพจของไทยลีกได้เลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับ